ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อย วูบบ่อย
ค่ะ
แล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงทรมานมาก
ค่ะ เป็น มากี่ปีคะ
เป็นมาตั้งแต่ปี 43
แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ เคโอ ได้ไงคะ
พบอาจารย์ ไปทำบุญที่วัด
อาจารย์ ค่ะ แล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทาน เคโอ ล่ะคะ
ถามเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลือดตีบแกเป็นหนักมาก อายุราว
อืม ค่ะ
เดียวกัน รุ่นราวคราวเดียว
ค่ะ ค่ะ
ถามแกแกมาหาแห่เทียนใหญ่เข้าพรรษา
ค่ะ อืม ค่ะ
เฮ้ย แล้วไหนว่าแก เป็นโรคเส้นเลือดตีบ
อืม
ปากแกก็เบี้ยว มือแกก็เหงี่ยงงอทำไมแกลุกได้เดินได้ เขาบอกว่าเขาได้พบยาดีเคโอ
อืม คะ
เอามาจากไหนอาจารย์
อา
แนะนำเขาถึงขนาดบนเลย
ค่ะ
ให้แต่เขารับประทานยาอาจารย์ดีเขาจะเอาเทียนใหญ่มาถวายวัด
อืม
เขาทำจริงๆ
เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลองตัดสินใจทาน เคโอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
สัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
3 แคปซูล
3 แคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ แม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อน
ค่ะ
แม่จะกระปรี้กระเปร่า
อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ ได้เห็นเพื่อนบ้านกินดีขึ้น เรามาลองเอง มันดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ใช่ ดีจริง
ดีจริงเนาะถ้ามีคะแนนให้
ดีจริง
เคโอ สัก100คะแนนคุณแม่ให้เท่าไหร่คะ
คุณแม่ให้100 กว่าคะแนนถ้าคะแนนเต็ม100
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ มี100ให้เกิน100เพราะเรากินจริงเห็นผลจริงเนาะ
ใช่เกิน 100 คุณภาพต้องมาก่อน แม่ต้องเอาร่างกายของแม่ไว้ก่อน
อืม ได้ชีวิตใหม่ไหมคะ เคโอ
รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่ แม่ได้ชีวิตใหม่ ใช่
นับว่าเป็นบุญไหมคะตั้งแต่มาเจอ เคโอ เนี่ย
ใช่ แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่ แม่ไปวัดแม่ทำบุญแม่ว่าบุญช่วย
อืม ค่ะ บุญนำพาเนาะได้มาเจอสิ่นค้าดีๆแบบนี้
ใช บุญนำพาอาจารย์พูดครั้งก่อนไปทำงานด้วยกันไปเทปูนด้วยกันไม่เชื่อเลย
อื
ยังไม่เชื่อเลยอาจารย์ยังบอก
ม ค่ะ
ไม่เชื่อไม่สน
อืม ค่ะ แล้วสินค้าดีๆแบบนี้คุณแม่กล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
กล้าแม่กล้าแชร์ประสบการณ์ต่อ
กล้า สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ นี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนปวดเข่านะคะ ทาน เคโอ เพียงแค่ 3 แคปซูลนะคะ ทุกคนแค่ 3 แคปซูลเท่านั้นเองดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ก็ประทับใจมากๆเลย ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ โทรมาตอนนี้นะคะ ก่อนปรับราคาบุ๊กมีโปรโมชั่นให้ท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กกับคุณแม่ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ กับคลิปหน้าว่าบุ๊กนะคะ จะไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่จังหวัดอะไรสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ